YARIS สีเขียวจี๊ดจ๊าดโดนใจนะคะ วันนี้จัดให้เก๋ง 5 ประตูแบรนด์หลักลูกค้าขาโตโยต้า 1.2e คันนี้นะคะ ปี 19 เปิดราคาขายเพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้นงวดตลอดสัญญา 6,100 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะคันนี้ใหม่เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนนะคะ เห็นแล้วถูกใจอยากได้นะคะ เดี๋ยวไว้ทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่าง เดี๋ยวดูรถเลยจ้า ลูกค้าขาสีโดดเด่นมากคันนี้นะคะ น่าจะเป็นตัว limited เลย ตาไฟฮาโลเจนนะคะ คันนี้ใสๆโลโก้ชัดเจนลูกค้าขาห้องเครื่องแน่น ๆ นะคันนี้ รถใหม่มากคันนี้มาจากภูเก็ตจ้า น็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับคันหน้าเดิมๆแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้ระบบเบรก ABS นะคะ คันนี้ลูกค้าขามอกอยู่เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะพี่คันนี้ แต่งแม็กมาให้หนึ่งชุดนะคะ มีสเกิร์ตมาให้กระจกข้างมีไฟเลี้ยวคิ้วกันสาดครบ4มุมเลยนะจ๊ะ เปิดมาด้านในเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคันนี้นี่ กุญแจรีโมทไมล์นะคะ 23,000 ฟังก์ชันวิทยุแอร์ดิจิตอลพวงมาลัย multi นะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบาย สีนี้พี่ผู้หญิงขับได้พี่ผู้ชายขับดีนะคะ สีโดดเด่นมากแอร์แบ็ก4ลูก ด้านหลังกว้างๆนั่งได้ 3-4 คนเลยพี่จ๋านะคะ ตัวเบาะก็สามารถพับลงได้นะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ ตาไฟท้ายโฉบเฉี่ยวลูกค้าขามีเซ็นเซอร์ให้ มีกล้องถอยให้ คันนี้เป็นตัว E สปอยเลอร์หลังนะคะ จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถนะไม่มีติดแก๊สชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ นี่แล้วก็แผ่นเพจอยู่ทางด้านนี้นะจ๊ะ แล้วก็ คู่มือนะคะ ยังอยู่ก็สำหรับพี่ๆคนไหนอยากได้คันนี้YARIS ปี 19 สีเลมอนจี๊ดจ๊าดโดนใจนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างต่างจังหวัดไวมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถได้ฟรีถึงบ้านรับรถแน่นอนจ้า